สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพึ่งอีกแล้วนะคะ กับช่อง Marvel-x Channel ตอนนี้นะคะ ใกล้เทศกาลเจอีกแล้วนะคะ พึ่งขอโชว์อีกหนึ่งเมนูแล้วกันนะคะสำหรับเมนูปอเปี๊ยะสดเจนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปอเปี๊ยะธรรมดานะคะ เป็นปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้พึ่งจะทำทั้งสองสูตรนะ เป็นสูตรเจและสูตรไม่เจนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำขายนะคะทำขายเป็นอาหารเช้าเป็นอาหารว่างแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่นะคะ ขยันที่จะทำแล้วก็มาขายเพื่อนที่ออฟฟิศก็ได้อะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างและทำยังไงบ้างนะคะอ่าเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะคือมีผักนะคะ ผักเราจะเลือกเป็นผักกาดน้ำนะคะ หรือว่าผักกาดอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ แบบนี้นะคะ มาหนึ่งอย่าง เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแครอทหั่นฝอยนะคะ เราจะใช้เครื่องหั่นหรือมือหั่นก็ได้นะคะ แล้วก็แตงกวาค่ะ แตงกวานะคะให้หั่นเป็นรูปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับสูตรเจนะคะ ให้ซื้อเป็นนี่นะคะ เต้าหู้รสเห็ดหอมนะคะ ซึ่งเขาจะปรุงรสมาแล้วนะคะ รสชาติจะคล้ายหมูยอมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งเราไม่ต้องปรุงมาเลยนะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามแบบนี้นะคะ ซื้อที่โลตัสแมคโครอะไรมีหมดนะคะ เพื่อนๆ อันดับแรกนะคะที่เราจะทำเราจะต้องเอาแผ่นแบบนี้นะคะ มาแช่น้ำให้เขาอ่อนตัวลงก่อนนะคะ แช่น้ำจนมันอ่อนตัวเลยนะคะเพื่อนๆใช้เวลานิดนึงนิดนึงไม่ได้เยอะมาก หากะละมังใบใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้เขาอ่อนตัวลง ถ้าปกติแล้วนะคะ ถ้าเพิ่งทำน่ะเพิ่งก็จะแช่ไว้ แล้วก็ขณะที่ห่อเพิ่งก็จะแช่อีกแผ่นหนึ่งเอาไว้นะคะ เพื่อให้มันจะทันกันอ่าพอเราแช่ให้อ่อนตัวแบบนี้นะคะ เราก็เอาแผ่นปอเปี๊ยะของเรานะคะ เบาๆมือนะคะ แบบนี้นะ เบาๆมือมาคลี่ใส่ที่สำหรับถาดรองห่อนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เลือกผักนะคะที่เราต้องการ ผักกาดน้ำนะคะ เสร็จแล้วใส่แตงกวา แครอท แล้วก็เต้าหู้เห็ดหอมนะคะอ่าแล้วก็เคล็ดลับของเราคือ ใส่ข้าวคั่ว มันจะเพิ่มความเค็มหน่อยๆนะคะ แล้วก็ความมันเคี้ยวแล้วมันจะเพิ่มความหอมด้วยนะคะ แค่โรยเนี่ยยังหอมเลย อ่าเราก็เริ่มห่อกันเลย เราก็กดผักนะคะ ผักมันจะพองตัวเนาะเราก็กด นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แต่เวลาเราทำขายเราก็จะหั่นครึ่งนะคะ อ่ะอันนี้นะคะเพิ่งจะทำเป็นเมนูกุ้งนะคะเพื่อนๆ เราก็ จะใส่กุ้งแบบนี้เลยสองข้าง อ่าเพราะว่าหางกุ้งเขาจะแลบๆเพื่ออะไรคะเพิ่ม value เพิ่มมูลค่าให้กับตัวอาหารเราสามารถอัปเกรดราคาขึ้นได้อีกนะคะถ้าสมมติว่ามีตัวกุ้งเป็นแบบเน้นๆแบบนี้ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมโรย อันดับแรกนะคะเราอย่าลืมกดนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดผักนะคะเพราะว่าผักเขาพองตัวนะ อ่าแล้วก็ค่อยๆม้วนไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าจัดจานทานเองที่ร้านนะคะคือจัดจานง่ายๆเลยทำแบบนี้นะคะหั่นเป็นพอคำพอดีคำแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเจวันนี้นะคะปอเปี๊ยะเจนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราเลือกแพ็กเกจจิ้งสำหรับทำขายเลยนะคะและผึ้งนะคะจะคำนวณต้นทุนนะคะแจกไฟล์ Excel ให้เพื่อนๆนะคะที่ใต้คลิปนี้นะคะถ้าเราอยากแบบทานที่ร้านนะคะก็จัดจานแบบนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆจัดให้สวยงามแบบนี้พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปอเปี๊ยะเจและปอเปี๊ยะกุ้งนะคะวันนี้นะคะใครอยากไปทำขายนะคะในเทศกาลเจนะคะเอาสูตรนี้ไปได้เลยนะคะผึ้งพร้อมแจกไฟล์ Excel นะคะคำนวณต้นทุนด้วยว่าหนึ่งกล่องแบบนี้ต้นทุนเท่าไหร่และเราขายเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะหรือสูตรดีๆแบบนี้ให้กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ